ดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พื้นที่ของจังหวัดลพบุรีมีน้องๆนักเรียนนะครับจากหลายๆโรงเรียนด้วยกันนะครับที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสนะครับเห็นหลายๆท่านเริ่ม บอลนะครับซึ่งจะได้เห็นว่าวิทยาลัยนาฏศิลป์
ที่ จัดการรณรงค์คนลพบุรีจะแต่งไทยทั้งเช่นทุกปีพร้อมกันทั้ง10อำเภอนะครับที่อำเภอก็จะเดินรณรงค์การแต่งไทยว่าสิ่งที่ผมมาวันนี้ผม มีสองคำที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชนคนขอบคุณครับ
ครับนี่คือเรื่องราวนะครับวัตถุประสงค์ของการจัดงานเป็นมาของการจัดกิจกรรมรณรงค์แต่งไทยนะครับอยากให้
ท่านผู้ว่าชวัฒน์สุประภาเข้ามาในแผ่นดินลพบุรีนั้นก็17เท่านั้นเองครับ เอาการ ผมชอบ ที่ขึ้น
ราชดำเนินต่างประเทศก็ให้ผู้หญิงได้ไว้ผมยาวมากขึ้นก็กลายเป็นแฟชั่นในวังนะครับท้ายสุดก็กลายเป็นผู้หญิงไว้ผม
ก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับจะเป็นการไลฟ์สดหรือเป็นการถ่ายทอดสดอะไรต่างๆก็เวียนกลับมาที่ลพบุรีโดยใช้ที่โรบินสันแห่งนี้
ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 และเตรียมพบกับความยิ่งใหญ่อลังการ
สวยๆกันนะครับไม่ใช่เฉพาะในวันนี้เท่านั้นสองบูธด้วยกันนะครับที่เจ้าของบูธกำลังเดินมาด้านหน้าเวทีไทยแบบนี้นะครับใส่ไปที่ไหนก็เป็นเอกลักษณ์นะครับบางคนบอกว่า มืออาชีพ
มืออาชีพแน่นอนนะคะ และคุณกฤษณาสิทธิราชนะคะ
ตั้งแต่วันนี้
ท่านวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีค่ะ
แรงงานจังหวัด
568 ที่เรียนเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพร้อม
ลพบุรีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันครับ เราจะเห็นในแบบนางแบบมืออาชีพนัดหมายกันเลยนะครับ แต่
จะเป็นนิดนะคะนิดเขียวรอดแรงงานจังหวัดลพบุรีค่ะ
สีสันเห็นมาก ไปนะครับเราจะได้เห็นสาวงาม ควงคู่กันมาอีกเช่นเดียวกัน ซึ่งสาวงามนะครับ
ด้วยค่ะนะคะ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะสีสันหวานละมุนตา
ขึ้นบนสแตนทั้งคู่เลยนะครับ ปรบมือเลยครับเป็นกำลังใจ นัดหมายกันมาทั้งเครื่องแต่งกายและท่าทาง และอีกสองท่านต่อมาครับ วันนี้เรามี
ชาวลพบุรีพร้อม
ปรบมือเป็นกำลังใจให้นะครับ
ชาวลพบุรีพร้อมใจมุ่งโจ 2568 14-23 กุมภาพันธ์ 2568
หัวเรี่ยวหัวแรงของการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอีกหนึ่งเอาสวยนี่มาเอาตลกครับ ครับ
เจอกันอันอ่อนหวานและน่ารัก
ใช่แล้วมีกี่คนก็จะสวัสดีทุกคน
ชะม้อยชะไม้ชายตา เปลี่ยนให้คุณเป็นคู่ต่อไปเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเวทีเลยนะคะ
ครับผม
เป็นคู่ของ รองผู้อำนวยการโรงเรียนพลร่ม ยืนอยู่บนแคทวอล์กในขณะนี้นะคะ
แม่พิมพ์ของชาติ
ใช่ค่ะรองผู้อำนวยการโรงเรียน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรีนะคะสนับสนุนการท่องเที่ยวสนับสนุนเรื่องของงานการ
ครับผม ถ้ากินกันลงเดี๋ยวต้องสมรสเท่าเทียมครับ
พร้อมนะครับ1 2 3ขอรูปนะครับ